สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูสวคนศิริพักษ์หรือคุณ Kru Tookta นะคะวันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะเรามาฝึกร้องเพลงการหารเศษส่วนกันก่อนนะคะ วิธีการร้องจะเหมือนกับเพลงช้างเลยค่ะ หารหารหารการหารเศษส่วนแสนง่ายเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันเศษคูณเศษพรันมันการคูณเลขหารไม่วุ่นถ้าคุณเข้าใจ นะคะวิธีการหารนะคะก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะในตัวที่มาหารนะคะการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะวิธีการทำนะคะก็คือนะคะตัวตั้งนะคะคงเดิมค่ะก็คือตัวตั้งคงเดิมนะคะส่วนตัวหารนะคะก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะแล้วก็คูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะนั่นคือตัวที่มาหารเราต้องกลับจากเศษเป็นส่วนและกลับจากส่วนเป็นเศษนะคะวิธีการทำนะคะวิธีการทำเนี่ยค่ะ เศษส่วนหารด้วยเศษส่วนนะคะตัวตั้งก็เป็นเศษส่วนตัวหารก็เป็นเศษส่วนนะคะวิธีการทำนะคะเศษสองส่วนสามค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะจากหนึ่งส่วนสามก็กลายเป็นสามส่วนหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนต้องกลับด้วยนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนหารเป็นคูณไงคะเราต้องกลับจากเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะคะในกรณีที่ตัดได้ตัดได้เลยค่ะอันนี้ใช้แม่สามหารค่ะเหลือหนึ่งค่ะ ตัดไม่ได้อีกแล้วค่ะสองคูณหนึ่งเป็นสองค่ะข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ส่วนเป็นหนึ่งนะคะข้างล่างเป็นหนึ่งต้องตอบเป็นจำนวนนับนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบสองค่ะตอบสองนะคะไม่ต้องตอบสองส่วนหนึ่งนะคะตอบสองค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างข้อต่อไปนะคะเศษหกส่วนห้าค่ะคูณกับอย่าลืมกลับนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะตัดได้ตัดค่ะเนี่ยค่ะใช้สูตรคูณแม่ห้าเหลือหนึ่งค่ะเหลือสามค่ะต่อไปใช้สูตรคูณแม่สองค่ะเหลือสามค่ะเหลือสี่ค่ะตัดได้อีกไหมคะตัดไม่ได้นะคะเพราะสามกับสามเนี่ยค่ะเป็นเศษกับเศษตัดไม่ได้เวลาตัดต้องตัดเศษกับส่วนเท่านั้นนะคะดังนั้นสามคูณสามเป็นเก้าค่ะสี่คูณหนึ่งได้สี่ค่ะเก้าส่วนสี่เป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะสี่ หนึ่ง สี่นะคะสี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสองเลยแล้วค่ะฉะนั้นเป็นสี่ สองใช่ไหมคะสี่ สองเป็นแปดค่ะแต่โจทย์เขาให้มาเก้าค่ะเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่งค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะวิธีการตรวจสอบคำตอบก็คือหน้าคูณล่างบวกบนค่ะสองคูณสี่บวกหนึ่งค่ะเท่ากับเก้าพอดีนะคะอย่าลืมตรวจทานคำตอบด้วยนะคะในกรณีที่เป็นเศษเกินค่ะต่อไป ยังอยู่ที่ตัวอย่างนะคะอันนี้หน้า สี่สิบสี่ นะคะเขาเปรียบเทียบให้เห็นนะคะในกรณีที่เขาสลับที่การหารนะคะสลับที่การหารค่ะเนี่ยค่ะสิบสี่ เป็นตัวตั้งนะคะสิบสี่ส่วนยี่สิบห้าหารเศษเจ็ดส่วนสิบห้านะคะได้หกส่วนห้าหรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะข้างหลังนะคะเขาสลับเอาตัวตั้งอะค่ะเอาตัวหารมาเป็นตัวตั้งค่ะเจ็ดส่วนสิบห้าหารสิบสี่ส่วนยี่สิบห้านะคะสลับกันระหว่างตัวตั้งกับตัวหารคำตอบที่ได้คือเศษห้าส่วนหกค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อสลับกันแล้วคำตอบเข้าเท่ากันไหมคะ เมื่อสลับตัวตั้งกับตัวหารแล้วคำตอบไม่เท่ากันนะคะจะไม่เหมือนกันคูณนะคะฉะนั้นการหารนะคะเมื่อสลับนะคะตัวตั้งกับตัวหารแล้วทำให้ผลหารนะคะไม่เท่ากันนะคะเด็กๆผลหารจะไม่เท่ากันนะคะเมื่อสลับที่กันนะคะ ต่อไปมาฝึกทำค่ะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะหน้า สี่สิบสาม นะคะในหนังสือเรียนค่ะ วิธีการทำนะคะเศษสี่ส่วนเจ็ดค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ตัดได้ไหมคะ ตัดไม่ได้นะคะตัดไม่ได้คูณเลยค่ะสี่คูณสี่เป็นสิบหกค่ะเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบเศษสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะสิบสี่ส่วนสิบแปดค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะคูณเก้าส่วนแปดนะคะ ในกรณีที่ตัดได้ให้ตัดค่ะตรงนี้ใช้แม่สองนะคะเหลือสี่ค่ะตรงนี้เหลือเจ็ดค่ะตรงนี้ใช้แม่เก้าได้เลยค่ะเก้า หนึ่ง เก้า สิบแปด เก้า สองเป็นสิบแปดนะคะตัดได้อีกไหมคะ ตัดไม่ได้คูณเลยค่ะเจ็ด สี่ สองเป็นแปดค่ะนี่คือคำตอบข้อนี้ค่ะเศษเจ็ดส่วนแปดนะคะคือคำตอบข้อนี้ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะเศษเจ็ดส่วนหกค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนหกนะคะจากหกส่วนเจ็ดข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดไม่ได้นะคะตัดไม่ได้คูณเลยค่ะเจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้าค่ะหกคูณหกเป็นสามสิบหกค่ะมันเป็นเศษเกินนะคะต้องตอบเป็นจำนวนคละนะคะดังนั้นข้อนี้ก็จะได้หนึ่งเศษเท่าไหร่คะเศษสิบสามส่วนสามสิบหกนะคะตรวจคำตอบคือหน้าคูณล่างบวกบนนะคะเด็กๆอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะหน้าสี่สิบสามนะคะ วิธีการทำนะคะสิบ ส่วน เก้าค่ะคูณกับเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะจะได้ตัดค่ะเหลือหนึ่งเหลือสามค่ะ สิบหนึ่งสิบค่ะสิบหนึ่งสิบนะคะ ตัดได้อีกไหมคะตัดไม่ได้ให้คูณเลยค่ะเศษเขาให้คูณเศษค่ะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สามค่ะนี่คือคำตอบข้อนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างข้อห้านะคะวิธีการทำข้อห้าค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะอย่าลืมสลับนะคะอย่าลืมสลับกลับจากเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะคะ ต่อไปตัดได้ตัดค่ะเหลือหนึ่งค่ะเหลือหนึ่งค่ะ อันนี้เหลือหนึ่งค่ะเหลือหนึ่งค่ะฉะนั้นก็จะเป็นเท่าไหร่คะเศษหนึ่งส่วนหนึ่งเมื่อส่วนเป็นหนึ่งตอบเป็นจำนวนนับค่ะตอบเศษได้เลยก็คือตอบหนึ่งนะคะข้อนี้ตอบหนึ่งค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่หกนะคะข้อที่หก สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ตัดได้ตัดนะคะก็คือตัดสิบเอ็ดเลยค่ะใช้แม่สิบเอ็ดตรงนี้เหลือสองค่ะ ต่อไปสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดใช้แม่อะไรคะใช้แม่เจ็ดไงคะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสองสิบสี่ค่ะตัดได้ไหมคะตัดได้อีกค่ะเนี่ยค่ะแม่สองนะคะเหลือหนึ่งค่ะเหลือหนึ่งค่ะดังนั้นข้อนี้หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งค่ะสามคูณหนึ่งก็ได้สามค่ะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสามนะคะอย่าลืมนะคะตัดทอนให้หมดนะคะจนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะต่อไปมาดูวิธีการทำการบ้านค่ะในแบบฝึกหัดนะคะหน้าสามสิบหกข้อสามค่ะ วิธีการทำนะคะวิธีการทำเราก็ลอกโจทย์ก่อนเลยนะคะเก้าส่วนห้าค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะเจ็ดส่วนสี่ก็เป็นสี่ส่วนเจ็ดค่ะตัดได้ไหมคะข้อนี้ วิธีการตัดทอนก็คือเครื่องหมายหารนะคะหาจำนวนนับมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะตัดเศษกับส่วนนะคะในกรณีที่ตัดไม่ได้ให้คูณเลยค่ะอย่างข้อนี้นะคะตัดไม่ได้ค่ะคูณเลยค่ะเก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกค่ะห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้าค่ะเศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้าตอบไม่ได้นะคะเนื่องจากสามสิบหกมากกว่าสามสิบห้าเป็นเศษเกินค่ะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้านะคะตรวจทานคำตอบค่ะหน้าคูณล่างบวกบนนะคะหนึ่งคูณสามสิบห้าได้สามสิบห้าค่ะสามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบหกค่ะตรงกันเป๊ะเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูข้อนี้เลยอ่าข้อนี้นะคะวิธีการทำนะคะข้อนี้ หน้าสามสิบเจ็ดนะคะหน้าสามสิบเจ็ด หน้าสามสิบเจ็ดข้อแปดนะคะ วิธีการทำนะคะตัวตั้งคงเดิมค่ะเศษหกสิบสามส่วนหนึ่งร้อยสองนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ต่อไปเราจะใช้แม่อะไรดีคะ เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันนะคะยังไม่ได้สลับเลยค่ะขออภัย อ่า เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันนะคะตัวตัวที่มาหารนะคะอย่าลืมสลับนะคะนักเรียน ต่อไปส่วนเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อ่าใช้แม่อะไรดีคะ หกสิบสามกับเจ็ดสิบเจ็ดใช้แม่เจ็ดได้เลยนะคะใช้แม่เจ็ดได้เลยนะคะก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือสิบเอ็ดค่ะ หกสิบสามก็เหลือเท่าไหร่คะเหลือเก้าค่ะ ต่อไป ใช้แม่อะไรดีคะสองสองจำนวนนี้ หนึ่งร้อยสองกับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ใช้แม่อะไรดีคะ เราสามารถใช้แม่สิบเอ็ดตัดอีกก็ได้นะคะหรือเราจะใช้แม่สองก็ได้ค่ะเนื่องจากมันเป็นเลขคู่ไงคะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หารสองได้เท่าไหร่คะ ได้ เจ็ดสิบเจ็ดถูกไหมคะแล้วหนึ่งร้อยสองหารสองได้เท่าไหร่คะได้ห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่าเราก็สังเกตค่ะว่าตัดต่อได้อีกไหม ตัดต่อได้อีกนะคะเนี่ยค่ะแม่สิบเอ็ดอันนี้เหลือหนึ่งค่ะอันนี้เหลือเจ็ดนะคะเหลือเจ็ด ต่อไปเก้ากับห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นเลขคี่ถ้าเป็นเลขคี่นึกถึงอะไรคะ นึกถึงจำนวนไหนคะที่จะมาหารถ้าเป็นเลขคู่นึกถึงสองค่ะถ้าเป็นเลขคี่นึกถึงสามไงคะ ห้าสิบเอ็ด เก้าหารสามเหลือเท่าไหร่คะเหลือสามต่อไปห้าสิบเอ็ดหารสามเหลือเท่าไหร่คะเหลือสิบเจ็ดนะคะตัดได้อีกไหมคะ อ่าตัดไม่ได้นะคะจะเห็นได้ว่าเศษเขาให้คูณเศษค่ะข้างบนจะเหลือสามกับเจ็ดนะคะสามคูณเจ็ดค่ะข้างล่างจะเหลือสิบเจ็ดคูณหนึ่งถูกไหมคะ ฉะนั้นก็จะได้เป็นสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดค่ะเป็นเศษเกินค่ะต้องทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งเศษเท่าไหร่คะเศษสี่ส่วนสิบเจ็ดนะคะข้อนี้ค่ะ นี่คือวิธีการทำการบ้านนะคะหน้าสามสิบเจ็ดข้อแปดนะคะอย่าลืมนะคะให้เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันนะคะกลับเฉพาะตัวที่มาหารนะคะตัวหารเท่านั้นก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะจำนวนที่อยู่ข้างหลังคือตัวหารนะคะให้กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะเด็กๆลองฝึกทำนะคะในแบบฝึกหัดนะคะการบ้านนะคะและทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะนักเรียนจะทำได้ต้องลงมือทำด้วยตนเองนะคะถึงจะชำนาญนะคะฝากให้เด็กๆฝึกทำด้วยตนเองด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน